โมอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ คำถามตอบคำถามนะครับ FC นะครับที่ ถามเข้ามานะครับว่าการกรีด วิธี กรีดกระตุกมือเดียวนะครับ ก็ ถ้าเรา <coughs> มีความชำนาญนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กรีดได้นะครับ จะมือเดียวหรือว่าสองมือแต่มันจะช้ากว่า ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองนะครับ ดูข้อมือด้วยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อย่างแรกเลยคือต้อง มือซ้ายต้องประคองนะครับสำหรับมือใหม่ การกรีดกระตุกมือเดียวก็เหมือนกับการกรีด ยางหน้าสูงนะครับ แต่ถ้าเราประคองนะครับมันจะเร็ว เพราะเราไม่ต้องกลัวมีด ตกร่อง เห็นไหมครับ จะซอยได้เร็วและกระตุกได้เร็ว ก็ฝนก็เริ่มโปรยลงมาอีกแล้วนะครับ เช้านี้ก็ เดี๋ยวกรีด ถ่ายคลิปนะครับให้ FC ได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวกรีดเสร็จก็จะเก็บเลยนะครับ ใช้นะครับ ใช้นิ้วนะครับนิ้ว กระตุกมีดมา ข้อมือนะครับถ้าเรากระตุกเยอะๆมันจะปวดข้อนะครับ ถ้าเรายังไม่ชำนาญ ถ้ากรีดเยอะๆก็จะยิ่งปวดนะครับ ถ้า เรา ชำนาญ จะกรีดยังไงก็กรีดได้นะครับ การกรีดกระตุกน้ำยางมันจะออกดีกว่าการกรีดลากนะครับ สาเหตุที่หน้ายางนะครับกรีด ไม่เรียบ เกิดจาก พุงมีดนะครับ มันไปกินหน้ายาง แล้วเรา ไม่ถอยกลับตอนที่เรา กระตุกมาทางด้านหน้านะครับมันต้อง ถอยมีดกลับ ไปนิดนึงนะครับตรงที่มันไม่เสมอ แบบกรีดมือเดียวเลยก็ ง่ายนะครับแต่มันจะ เมื่อยมือ เมื่อยแขน มากกว่า เมื่อยมือเมื่อยแขนมากกว่ากรีด โดยใช้มือซ้ายประคองนะครับประคองมีด สูงสุดเอื้อม เราจะ กรีด ได้ดีถ้าเรา รู้นะครับวิธีกรีดแล้ว เรานำไปฝึก จนชำนาญ ต่อให้หน้ายางเป็น ปุ่มเป็นตายังไงเราก็ กรีด ได้ง่ายๆนะครับ สำคัญคือต้อง ใช้เวลานะครับไม่ใช่แค่วันสองวันก็ เดือนสองเดือนเป็นนะครับ กว่าจะกรีดคล่องอย่างนี้นะครับ หน้ายางมันจะไม่เรียบถ้าพุงมีดนะครับเราไม่สุ่ม พุงมีดทางด้านนอก มันจะกินหน้ายางแล้วมันจะไม่เสมอ ตอนที่กระตุกมานะครับ เราต้องถอยกลับอย่างนี้นะครับนะครับ ก็น้ำยางมันจะ มีดมันจะตัดท่อน้ำยางแบบ ฉับพลันแล้วทีนี้น้ำยางมันก็ จะออกดีนะครับ มันก็ง่ายนะครับ แต่ถือมีดน้องด้าด้วยนะครับเดี๋ยวน้องด้า ช่วยกรีดนะครับเดี๋ยว ให้น้องด้าถ่าย คลิปก่อนนะครับ ไม่ต้องกระตุกเยอะนะครับ กรีดให้ กระตุกให้เปลือกมันขาดนะครับ เมื่อเปลือกมันขาดก็ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ นะครับมันจะตก ร่องง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใช้มือซ้ายประคอง ก็ ไม่ยากนะครับ เราจิก เราต้อง ใช้มือทับลำต้นยาง ครับอย่าให้มีดมันแกว่ง เราจิกปึ๊บนะครับ ถ้าเรากระตุกช้าน้ำยางมันก็จะไหลช้านะครับ แต่ถ้าเรากระตุก โดยใช้มือซ้ายประคอง น้ำยางมันจะไหลเร็ว เพราะการใช้มือซ้ายประคองการที่เรากระตุกมาเร็วๆ จะทำให้ ตัดท่อน้ำยางแบบฉับพลันนะครับ ส่งแรงไปที่ปลายมีดนะครับ ส่งแรงไปที่คมมีด ที่ ใบมีด ที่คมมีด เวลากระตุก ส่งแรงกดนะครับ มันจะไม่ปวดข้อ นะครับมันจะเร็ว ง่าย แล้วจะไม่ตกร่อง ที่เรากรีดด้วยนะครับ ก็ง่ายนะครับ มี FC ผมคนหนึ่งนะครับ เก่ง กรีดมือเดียวนะครับ ทั้งแปลงเลย ก็ มืออีกข้างหนึ่งน่าจะชานะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุนะ มีดที่ผมกรีด มันจะกรีดง่ายเพราะว่า ผม ไม่รับ คมนะครับ คมทางด้านนอก ให้มันเข้า ทางด้านในนะครับ ผมจะ เอียงคมนะครับ ออกทางด้านนอกนะครับหินจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หูมีดมันจะกดเปลือกแล้วน้ำยางมันจะออกดี มันจะไม่ ตกร่องด้วยนะครับ แต่ทางด้านพุงมีดทางด้านนอกผมสุ่มนะครับ สุ่มคมเข้าทางด้านใน ไม่ให้มันกินหน้าอ่อน มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้า มือเดียว นะครับ ผมใช้มีดทับ หน้ายางเลยนะครับ เพื่อที่จะจิกหน้า มีดมันจะไม่แกว่ง สำหรับ หน้าที่สูงสุดเอื้อมนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้ ถ้าต้น ยางเล็กนะครับ อย่าเปิดสูงนะครับ มันจะไม่ออก น้ำยางจะออกไม่ดี กระตุก แค่คมมีด ให้เปลือกมันขาด ไม่ถึงกับ ว่ากระตุกข้อมือนะครับ ยิ่งมีดทรงขวานมันจะกระตุก ง่ายนะครับ โดยรูปทรง ที่เป็นตาขวานนะครับ ไม่เป็นคอมันจะไม่โค้ง เหมือนกับมีดคองูเห่า คอมีดรุ่นมีดคอบางนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปกับต้นนี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ